ยใช่ไหม
ฮะ
หาเฮียใช่ไหม
ไปแล้วสิบเอ็ดคนไง
ทีมชาโลแข่งอาทิตย์หน้า
หกห้า
ว่าไอ้ฉี่ได้อยู่ว่า
เยอะนะ
ไม่ไม่เชียร์ว่ะผมชอบชอบผมชอบ
มีแจ้งจ่ายไปสามคนไม่เหรอ
ผมไม่ค่อยชอบฉีฉี
ไม่เคยชอบมัน
ดูดิ ใครใครซีรีส์ผมชอบหมดเลยฉี
แล้วพรุ่งนี้กลับตอนกี่โมงเช้าหรือบ่าย
ฉีมันน่าหงุดหงิด
พี่ไม่ชอบมันตั้งแต่ที่มันตีกับโมโนตะแล้วมันสู้ไม่ได้แล้วมันแพ้อ่ะ
ไปเย็น เอาตอนที่มัน
ทำอะไร
อย่านะเห็นนะพี่จิลูกพี่ทำแบบนี้นะลูกพี่ทำท่านี้แล้วนะ
ทำไมไม่เป็นไร
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมหาแขนมือสองซื้อมามาต่อ
รอดูพี่จิ๋มพรุ่งนี้สี่ทุ่มครึ่งรอดูเลย
นี่ไงกลับไปดู
ผมจะตบปืนให้เป็นแค่คุกกี้เลยอ่ะ
โอ้ยกลัว
อื ม
กลัวตาพูดถึงกลัว ไม่พูดดีพูดดี
กลัว
กูเตะกูเตะกูเตะยอดหน้า
เยอะแมนยูอ่ะโอ้ยกลัว
ทั้งใจ
แมนยูแมนยู
วันนั้นเว้ยกูไปเดินตลาด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ทีมอะไรวะ
ผมไปเดินผมไปเดินตลาดพี่ไม่ได้เดินตลาดเดินเดินเซนสองแล้วทีนี้วันนั้นอ่ะมันเป็นวันอะไรไม่รู้คนเยอะมากผมก็เดินดูเสื้อบอลเนี่ยเขาถามเชียร์อะไรครับเชียร์อะไรครับเดี๋ยวช่วยดูผมแม่งไม่กล้าพูดเลย
แมนยู
<laughs> อายคนอะ
ก็บอกเชลซีไปสิ
ผมเดินหนีอะ
เออ
ต้องต้องเชลซีตอนนี้
แล้วกูทำทรงอะไรวะทำทรงยืนเลือกเสื้อลิเวอร์พูล
เอายังไงกูก็รอดก่อนใช่ไหมถ้าลิเวอร์พูลก็รอดก่อน
ลอยเกินไม่ไหวอะ
แมนแมนยู
บอกแมนยูเนี่ย
แม่งอยู่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เห็นช็อปปีนี้ป่ะลิเวอร์พูลมาอยู่ไอ้แบดใช่ไหมแล้วเขาบอกช็อปเล็กๆมีอันนึงเขาเก็บที่ไว้ให้แมนยูนะมีอยู่นะ
ไม่แต่ผมว่ายอดขายแมนยูก็ยังดีนะมันขายได้
พื้นที่อ่ะ มันก็ได้เสื้อมันได้แต่ว่าแบบเวลาคนพูดอ่ะมันเหมือนกับ
มันอายอ่ะ
เออมันเข้าใจมันแหละ
ก็มีเขิน
มันก็เขิน
แต่ลิเวอร์พูลไม่เคยอาย
ไม่อายเนอะ
ไม่เคยอาย
อายทำไม
แบบว่ายุคเจอหลาดลื่นมึงไม่อายเลยเหรอ
อืม ไม่อาย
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 มันหมดไปแล้วแต่ปีนี้ก็มองดูนะก็น่าจะมีมีคู่
ผมว่าสูสีนะ
ไม่ปีนี้น่าจะมันอยู่
นะแล้วจริงจริงจริงทีนี่ชอบชอบทีมอะไร
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
จริงเหรอเด็กลิเวอร์พูลเนี่ย
เออ
ผมมองว่าผมมองว่ามันสูสีเพราะลิเวอร์พูลเปลี่ยนเยอะ
เด็กลิเวอร์พูลไม่รู้เลยลิเวอร์พูล
เด็ก
แบบ
ที่บ้านก็ไปซื้อ
ลิเวอร์พูล
เปลี่ยนตำแหน่งเยอะแมนซี
เสื้อ
แต่เมื่อคืนนะที่เล่นในพี่สงสารซาร่าว่ะ
ก็แมนซีก็เปลี่ยนเยอะ
เสื้อร้านนั้นแหละร้านเรียบร้อย
ความรู้สึกนะที่
ผมสงสารฟานได้
ไม่ใช่ฟันได้หรอ
หน้าที่แบบ เอาละตอนโดนตี
ไม่ใช่คือสงสารอะไรป่ะมันอะตอนแรกจะได้อยู่แล้วลูกตอนแรกอะทีแรกเห็นป่ะแต่ว่าข้างๆตัวมันคนทีมของมันหายหมดเลยไงนี่อาร์ตหายโชต้าหายแล้วก็นูเยสหายเหลือแต่กัปโปแต่กัปโปเนี่ยพี่ชอบข้ามยิงมันตีมันหนัก
เก็บพลัง
แต่เมื่อคืนป่ะ
กัปโปมันเล่นไม่ดีอ่ะ
เหมือนจะอืดนะเหมือนจะอืดแต่ไม่อืด
เออแต่เมื่อคืนลูกอะไรส่งให้เวียดป่ะน่าจะเข้าเตะแบบเหมือนเข้าไปอย่างนั้นอะ
สูงแต่เร็ว มันเอ๊ะ
เออ
แบบอ้าวคือแบ็คไม่ยิงแล้วเดี๋ยวรอ
ไอเอิร์ธมึงนี่เชี่ย โคตรโส
อะไรอ่ะไม่ได้
ทิชชู่ไม่มีเหรอ
ลืมลืมเดี๋ยวไว้เดี๋ยวสั่งมันไม่ได้มาผมผมไอ้นี่แต่ผมว่า
กล้าเยอะไกลจังหวะ
ฟอร์เรียนเวียดอะเล่นดีนะแต่แค่รอจูน
ฟิมปงก็เล่นดีนะพี่ว่าจะแทนเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ
รอรอจูนอ่ะพี่
ฟิมปงเหมือนใครป่ะมันอะไรเหมือนอามาเน่อะ
เอาดิดดิดดีดพิ้ว
ก็ก็สไตล์นักเตะแอฟริกันเซเนกัล
เออดีดี อืม
แต่เกมรับนี่ไม่ไหวเลย
ช่วงมา
ส่วนส่วนที่หายไปแผง
มันแม้มันไอ้เหี้ยวน
แต่แต่ลูกผมดูอ่ะลูกเสมอสองสองอ่ะผมผม
คิดว่าเสมอแล้วไม่ได้แล้วคิดว่ามีสิทธิ์แพ้ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ผมคิดว่าโดนแน่เพราะอะไรปะผมเห็นแม่งรั่วแต่โซโบแล้ว
ไม่ใช่
โซโบรั่วปุ๊บกูเห็นโคนาเต้ยืนมองเรียบร้อยโคนาเต้
ไม่ใช่แต่เวลาเกียวซ่าลงไอ้เหี้ยเกียวซ่าซื้อมาไม่เอาลงที่พักที่แล้วลงแค่สามนัดใช่ปะ
มันบุกข้างหลังมันบุกบุกบุกแรง
เอาลงปุ๊บ โอ้โห
ไม่
แล้วสังเกตในตอนได้มันไหว้กันมันไหว้อย่างนี้เลยนะสองไอ้สองศูนย์ที่อะไรนะให้โชต้าแล้วก็ทำอย่างนี้
ให้ให้โจทย์อ่า ท่าเดียวกัน
เออ
ผมถ้าผมมองว่า ผมมองว่าแบบ
ปะ จบ
ผมมองว่าต้องซื้อกองหลังเพิ่มว่ะเพราะว่าฟานไดช้าแบบเห็นชัดเจนเลย
เอาเอาใครแทนใครกันแน่
เหมือนปีนี้มันแก่เนาะ
นะว่า